Hi everyone วันนี้จะมาพูดเรื่องการฉีดวัคซีน เอช พี วี เอช พี วี เอช พี วี นะ ไม่ใช่ เอช ไอ วี มันจะมีเสียงค่อนข้างคล้ายๆกันนะ ก็คือผู้หญิงอ่ะควรฉีด หรือผู้ชายก็สามารถฉีดได้เหมือนกัน ก็ลองลองฟังลองฟังไว้นะ นี่เป็นคนที่ฉีด เอช พี วี น่าจะกี่ปีที่แล้ว รู้สึกว่าจำไม่ได้เหมือนกัน รู้แต่ว่ามีวิดีโอย้อนหลังแบบนานมากๆมากๆ อยากชวนให้แบบไปฉีด เอช พี วี คนที่จะได้ฉีดนั่นก็คือตั้งแต่คนที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป หมายถึงว่าในยุคที่แบบอายุประมาณแบบ ยี่สิบ ต้นๆ สามสิบ สี่สิบ ถ้าฉีดได้ไปฉีด ถ้ามีกำลังทรัพย์ก็ไปฉีด เดี๋ยวจะบอกว่ามันคือวัคซีนอะไร วัคซีน เอช พี วี ก็คือเป็นวัคซีนที่ป้องกันมะเร็งปากมดลูก ปากมดลูก ช่องคลอด มะเร็งช่องปาก มะเร็งทวารหนัก มะเร็งอวัยวะ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันสามารถฉีดได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แต่ที่นิยมจริงๆก็คือผู้หญิงฉีด เพราะผู้หญิงมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งสูงมาก ตายด้วยมะเร็ง คือแบบเสียชีวิตจากแบบมะเร็งเต้านมอ่ะ ผู้หญิงก็จะเป็นมะเร็งเต้านมใช่ไหม แล้วมะเร็งปากมดลูกก็คือแบบเป็นโรคที่แบบ top top อ่ะ ที่ผู้หญิงเสียชีวิตมากพอเราอายุมากขึ้น การเกิดของมะเร็งเนี่ยก็มีหลายอย่าง มันเป็นการสัมผัสอะไรเงี้ย เอาจริงๆเนี่ย รุ่นเด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะจะได้ฉีด เอช พี วี แล้ว แต่รุ่นเก่าๆ คือรุ่นแบบนานมาก ยังจำได้ตอนเด็กๆเคยฉีดอะไรนะ เขาให้แบบ เขาให้ยาโปลิโอหรอ เขาให้ยาบาดทะยักหรอ เอ่อ ตอนเด็กๆ แล้วก็ยาอะไรอ่ะ ที่เป็นวัคซีนสำหรับเด็กอ่ะ จำได้ว่ามีไม่กี่อย่างเองอะไร ทุกวันเนี่ยโลกมันแบบพัฒนาตัว แล้วก็อะไรเงี้ย เด็กก็ต้องฉีดวัคซีนโควิดใช่ไหม วัคซีน อ่า โควิดเพื่อป้องกันใช่ไหม โรคมันก็เกิดมาหลายๆอย่าง แต่จริงๆอ่ะ H อ่า เอช พี วี เนี่ยมันดีมากสำหรับเด็กที่แบบยังไม่ผ่านการมีเพศสัมพันธ์เลย นั่นคือ virgin มากๆ ตั้งแต่น่าจะประมาณ เก้า ขวบ อืม ประมาณ ปห้า ปสี่ ปห้า ประมาณเนี้ย เด็กก็จะเริ่มได้ฉีดแล้ว เขาจะได้ฉีดวัคซีนสองเข็ม ก็คือเข็มแรก แล้วก็ห่างกันประมาณ อ่า หก เดือน คือเข็มที่สอง คือจะป้องกันเด็กได้ดีมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่มีเพศสัมพันธ์แล้วหรืออะไรแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพมันก็อาจจะลดลง แต่ก็ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็สามารถป้องกันได้ ก็คือมีวัคซีนเพื่อป้องกันตัวเอง เราอ่ะเป็นคนนึงที่เจอแฟนใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่าคือ ยูอ่ะฉีดวัคซีนตัวนี้หรือยังที่ประเทศเขาอ่ะเขาให้ฉีดฟรีนะที่บ้านเขาอะไรเงี้ยก็เลยไม่เคยได้ฉีดอะไรเลยเออแปลกไหมเออคือสวัสดิการทางกับทางการแพทย์บ้านเรากับบ้านเขามันต่างกันเขาบอกว่าที่นู่นน่ะผู้หญิงเขาฉีดฟรีนะอะไรเงี้ยเขาก็เลยหาหาข้อมูลให้เราเราก็เลยไปฉีดทั้งหมดสามเข็มผู้ใหญ่แต่ได้ฉีดสามเข็มผู้ใหญ่ฉีดสามเข็มเด็กอ่ะฉีดได้แค่สองเข็มเพราะว่าภูมิคุ้มกันค่อนข้างดีเด็กก็แบบยังแบบ เขาเรียกว่ายังไม่ผ่านอะไรใช่ไหมล่ะมันก็จะมีภูมิคุ้มกันค่อนข้างแบบดีมี วัยกำลังเจริญอ่ะอืมเจริญเติบโตอะไรเงี้ยมันก็จะดีกว่าแต่ผู้ใหญ่จะได้ฉีดสามเข็มแต่ถามว่าดีหรือไม่ดีนั้นคือดูด้วยนะใครที่มียีนอย่างเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นมะเร็งแนะนำให้ไปฉีดเลยยิ่งฉีดป้องกันเราเท่าไหร่มันดีสำหรับเราเมื่อเราแบบ ถ้าเราป่วยอ่ะเราจะได้แบบไปคีโมงคีโมทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเขาเรียกว่าไงเสียเงินมากกว่าไปฉีดวัคซีนอ่ะเอาจริงๆถามว่าวัคซีนแพงไหมก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงนะเพราะว่าตอนไปฉีดตอนนั้นนะสามเข็มนะคือรวมแพ็กเกจแล้วคือสามเข็มแต่ไม่ได้ฉีด สามเข็มในวันเดียวนะก็เว้นระยะห่างอยู่ก็คือเข็มแรกก็สมมตินับเดือนเนี้ยสมมตินับวันเนี้ยคือวันแรกที่เราฉีดวัคซีนใช่ปะก็ห่างไปอีกสองเดือนก็เป็นเข็มที่สองก็ห่างไปอีกหกเดือนก็เป็นเข็มที่สามอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออมันก็จะเว้นระยะห่างหน่อยก็ต้องเข้าไปฉีดสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย ดีตรงที่ว่าเราคิดว่า เฮ้ยมนุษย์เรามันก็แบบมีวัคซีนเพื่อป้องกันทำให้เราแบบมีชีวิตอยู่ได้ยาวขึ้นนะอันนี้จริงๆนะในความรู้สึกว่า มันจะมีผู้หญิงที่รุ่นเก่าๆอ่ะที่มีเขาเรียกว่าไงยังไม่เคยฉีดวัคซีนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ลดความเสี่ยงลงไปเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมะเร็งเต้านมกับมะเร็งปากมดลูกนี่คือแบบเป็นเบอร์ต้นๆเลยเอาจริงๆมะเร็งคือตัวแบบฆ่าผู้หญิงชัดๆอะไรแบบแบบเป็นเป็นอ่ะเป็น เป็นวัคซีนเออเขาเรียกว่าเป็นโรคที่แบบภาคแบบการสูญเสียผู้หญิงอ่ะส่วนมากจะเป็นเรื่องพวกนี้มากอะไรเงี้ย ก็เลยว่าเฮ้ยป้องกันไว้ดีกว่าแบบจริงๆมันป้องกันไว้อะดีกว่าดีกว่าไม่ป้องกันเลยจริงๆผู้ชายสามารถฉีดได้นะแต่ผู้ชายก็จะเป็นแบบพวกทวารหนัก พวกแบบอ่าละชายรักชายอะไรอย่างเงี้ยพวกทวารหนักช่องปากแล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงหูดเออป้องกันหูดด้วยหูดที่อวัยวะอะไรเงี้ย ก็ ส่วนมากนะนิยมในผู้หญิงแต่ผู้ชายก็สามารถฉีดได้เหมือนกันเพื่อป้องกันได้เหมือนกัน จริงๆอยากแนะนำให้ผู้หญิงไปฉีดนะเพราะว่า เชื้ออย่างเงี้ย ส่วนมากอ่ะผู้หญิงจะแบบนี่แหละเสียชีวิตเพราะเรื่องพวกนี้เยอะเราก็ไม่คิดว่าเออเรามีเชื้อนะแต่ว่าก็ฉีดไปมันก็ไม่เสียหายใช่ป่ะเราก็แบบเออเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยอนาคตเพื่อเมื่อเพื่อเมื่อเพื่อ เออตลกเผื่อเมื่อ อนาคตเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อเราแก่ตัวขึ้นแล้วอ่ะเราจะเป็นอะไรใช่ไหมล่ะแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนอะไรเงี้ยใครที่อายุตั้งแต่ยี่สิบขึ้นไปสามสิบ สี่สิบเชื่อเถอะอายุประมาณเนี้ยคือยังไม่ฉีดวัคซีน เอช พี วี เลยการฉีดวัคซีน เอช พี วี นะจำได้ว่าครั้งแรกๆที่จะไปฉีดวัคซีน เอช พี วี นี่คือแบบ ต้องไป ขึ้นขาหยั่ง <laughs> เราต้องไปขึ้นขาหยั่งเพื่อตรวจอะไรนะ ตรวจ ว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกไหมเออเขาจะให้ตรวจตรวจก่อนต้องตรวจ ต้องตรวจก่อนนะต้องตรวจผลตรวจอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปฉีดอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเมื่อไรเราเป็นปุ๊บเราไปฉีดวัคซีนมันอาจจะแบบไม่ได้รักษาแล้วอะไรเงี้ยเออมันก็จะเสี่ยงอะไรเงี้ยขึ้นขาอย่างไปโรงพยาบาลของรัฐด้วยมั้งไปอ่ะใส่นุ่งผ้าถุงหมอก็เป็นหมอผู้หญิงแหละก็ขึ้นขาอย่างเขาก็เอาแบบเหมือนเขาเรียกว่าสำลีใช่ไหมสำลีก้านก็ขูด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 ในมดลูกตึ๊ดแค่นั้นจบอะไรเงี้ยเออเขาก็ไม่มาพูดอะไรหรอกอืม <laughs> หมอผู้หญิงก็ไม่มาพูดอะไรก็นั่นแหละก็รอผมมันจะมีอะไรสเปนสเปนเนียสเปนอะไรมันจะมีการตรวจแบบแบบ พื้นฐาน basic หรือแบบละเอียดมันก็จะมีราคาที่ต่างกันไป อ่าใครที่เคยไปตรวจ มะเร็งปากมดลูกก็ลองมาแชร์กันนะ แล้วเอาจริงๆมะเร็งปากมดลูกเป็นอะไรที่แบบ พรากผู้หญิงไปเยอะแล้วก็ใครมีแฟนหรือว่าเอออยากว่าเอออยากดูแลแฟนหรือคิดว่าแบบพ่อแม่ตระกูลปู่ย่าตายายเป็นมะเร็งมีเชื้อมะเร็งจริงๆยีนก็สำคัญนะถ้ามียีนเชื้อยีนก็ อาจจะเป็นได้เหมือนกัน <laughs> อันนี้จริง ก็เลยว่าฉีดไว้ดีกว่าไม่ฉีดแนะนำให้ไปฉีดนะลองหาโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆบ้านส่วนมากวัคซีนพวกนี้จะอยู่ในโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลเอกชนเพราะเราไปฉีดที่โรงพยาบาลขอนแก่นเอ้ยโรงพยาบาลในขอนแก่นเป็นโรงพยาบาลเอกชนชื่อโรงพยาบาลราชพฤกษ์ จริงๆไม่แน่ใจโรงพยาบาลอ่าขอนแก่นรามมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ไปฉีดราชพฤกษ์แล้วก็รู้สึกเออเขาก็ service ดีบริการดีนั่นนี่ดีหมอก็เออถามนะหมอก็ถือว่าโอเคพอเราซื้อแพ็กเกจปุ๊บเราแค่ไปตามนัดแล้วก็เขาก็ฉีดจุ๊บ แล้วก็นั่นแหละเสร็จก็เหมือนเป็นไข้ลุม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 ปวดหัวอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นแบบ เป็น feedback จากอาการของการฉีดวัคซีนก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมีความปวดเมื่อยเหนื่อยล้าอะไรเงี้ยมีมันเป็นอาการอย่างนั้นอยู่แล้วในการฉีดวัคซีน <laughs> อันนี้จริงๆก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็ควรไปฉีดแล้วก็อยากให้ทุกคนไปฉีดอ่ะถ้าฉีดไว้อย่างน้อยก็ชีวิตเรานะเราก็อยากอยู่นานนะเราก็ไม่อยากอยู่แบบอายุสั้นๆอะไรเงี้ยอ่าต้องพูดอย่างเงี้ยว่าเรายังต้องใช้ชีวิตอีกอยู่นะอะไรเงี้ยถ้าใครที่รักตัวเองก็ไปฉีดซะอืมจะได้อยู่กันนานๆนานๆใครมีแฟนแล้วมีกำลังทรัพย์หรืออะไรเงี้ยก็พาแฟนไปฉีดวัคซีน เอช พี วี อืม มันจะดีต่อแฟนคุณมาก ถ้าคุณคิดว่าแฟนอาจจะมีโอกาสเสี่ยง เพราะว่าคนที่ทำให้เกิด เอช พี วี นั่นคือผู้ชายนะ เพราะว่าถ้าการมีเพศสัมพันธ์มันจะทำให้เกิด เอช พี วี คือมันมันการเสียดสีอ่ะ เออ มันอารมณ์แบบการเขาหมอก็เขาบอกว่า เออ มันเกิดแบบจากการแบบเสียดสีหรือการถูหรือการอะไรเงี้ยแบบสอดใส่อะไรเงี้ย มันก็จะมีเกิดการแบบเกิดเชื้อขึ้นมา เชื้อมันก็ฝังลึกอะไรเงี้ย อืม มันก็เป็นแบบอะไรที่แบบ เฮ้ย เราก็คิดว่า เออ เราก็เป็นคนหนึ่งที่โชคดีอะที่ฉีดวัคซีนก่อนที่จะมาที่นี่ไง แล้วเราก็ไม่คิดว่ามันช่วยอะไรอะเพื่ออะไรอะเออ พอฉีดแล้วก็ อ๋อ เข้าใจแล้ว ที่เขาให้เราไปฉีดเพราะเขาอะรักเราอะเออ เขาอยากให้เราอยู่นานๆ ไม่อยากให้เป็นมะเร็งอะไรเงี้ย เพราะว่าแฟนอะ แม่เขาเสีย ด้วยมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งปากมดลูก อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่เป็นมะเร็ง แล้วเขาก็เป็นคนที่ระวังตัวเองมากๆ ระวังว่าตัวเองจะตายเพราะมะเร็ง กลัวตัวเองจะเป็นมะเร็งเหมือนกัน เพราะว่าแม่เขาเสียชีวิตด้วยมะเร็ง ลูกพี่ลูกไม่ใช่ลูกพี่นะน้องสาวของแม่เขาอ่ะ ก็เป็นมะเร็งอยู่นะตอนนี้อะไรเงี้ย อายุประมาณน่าจะเจ็ดสิบแปดสิบแล้วมั้งประมาณนั้น แต่ก็เป็นมะเร็ง แต่ก็ตอนนี้เขาก็ไปอยู่บ้านคนชราอะไรเงี้ย แล้วก็ ลูกพี่ลูกน้องคือลูกลูกสาวลูกเขาเรียกว่าลูกสาวของน้องสาวแม่อืมก็มีเชื้อเป็นมะเร็งเหมือนกัน ผู้หญิงเป็นมะเร็งหมดเลยทั้งตระกูลอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ เออ มันอาจจะเป็นไปได้นะที่แบบยีนก็คือตัวหนึ่งที่ทำให้เป็นมะเร็งได้เหมือนกัน <laughs> เออ เราก็เลยว่าลองสังเกตดูสิ บางคนน่ะกินดื่มสูบบุหรี่อ่ะกินดื่ม แต่ก็ไม่ได้แบบเสียชีวิตเพราะอาการตรงนั้นอะไรเงี้ย เพราะมียีนที่แบบดูแข็งแรงอะไร ยีนที่แบบไม่เป็นน่ะ แต่ถ้าเมื่อไรมียีนเป็น โอ้โห เป็น เป็นจริงๆ จริงๆนะจากประสบการณ์อ่ะ อ่ายายเราก็เป็นมะเร็ง มะเร็งอะไรสักอย่าง ลำไส้หรืออะไรสักอย่างแหละ จำไม่ได้เหมือนกัน ตอนเด็กๆก็จำไม่ค่อยได้นะ ยายก็เป็นมะเร็ง เพราะว่ายายเป็นคนที่แบบสูดดมอะไรที่มันเป็นแบบ แต่ก่อนทำปั๊มน้ำมันใช่ไหม สูดดมสารเคมีเข้าไปเยอะๆๆๆที่มันก็สะสมในร่างกายใช่ไหมล่ะ แล้วก็เป็นมะเร็ง แล้วทีนี้อ่ะลูก ลูกของยายคือ เป็นลุง อืม ลุงอ่ะก็เสียชีวิตด้วยมะเร็ง แต่เป็นมะเร็งแบบมะเร็งตับหรืออะไร เพราะว่าดื่มเยอะกินเยอะเที่ยวอะไรเงี้ย ยีนก็สำคัญนะ ถ้ามียีนแนะนำว่ารีบไปฉีดใครยิ่งแบบครอบครัวเป็นมะเร็ง มะเร็งอะไรก็ช่างอ่ะ ไปฉีดไปเถอะ เออ อยากให้อยู่นานๆ <laughs> หรือไม่อยากอยู่แล้ว <laughs> ลุงอยู่นานใช่ไหม <laughs> อะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็ฉีดไว้รักตัวเอง เราต้องรักตัวเอง เออ ฉีดวัคซีนถ้าใครรักแฟนจริงๆเนี่ย ชวนแฟนไปเลย เป็นโรงพยาบาลเนี่ยก็ชวนหา search ข้อมูลได้เลย วัคซีน เอช พี วี ป้องกันมะเร็งปากมดลูก พาแฟนไปเลย ถ้าคุณรักเขานะ เออ <laughs> โอเค นี่แหละก็มาพูดเล่าสู่กันฟัง แล้วก็อยากให้ผู้หญิงทุกคนไปฉีดวัคซีน เอช พี วี เอช พี วี ซะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย